ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้โอ้โหสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆท่านผู้ชมมันมาจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเชื่อสายมูเป็นหลัก
โอ้ย ก็ทำทำงานเกี่ยวกับวัดด้วยแหละ
จริงจริงๆฮะ โดยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดอย่าไปพูดงั้นนะไม่ได้ทำงานเกี่ยวทำงานเกี่ยวกับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่เคารพนับถืออะไรต่างๆมากมายแล้วก็เป็นสายที่เรียกว่า
อ่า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  ครับครับ
เชื่อในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำงานตอนนี้พอเกิดโควิดขึ้นมาท่านผู้ชมโอ้โหโควิดมันทำทุกอย่างจริงๆนะ
ครับ
ครับ
ที่มันต้องปั่นป่วนไปหมดแต่เขาเปล่าปั่นป่วนเขากลับคิดรวมกันว่าเราทุกๆคนที่เป็นเพื่อนกันอยู่ที่ทำงานอยู่เนี่ยที่อยู่ในบ้านนั่งอยู่คนนั้นทำไอ้นี่อร่อยคนนี้ทำไอ้นี่อร่อยทำไมเราไม่เอาจุดเด่นเข้ามา ทั้งหมดรวมกันแล้วพัฒนามาล่ะพัฒนามันจริงๆแล้วสร้างร้านอาหารขึ้นมาเขาทำได้จริงๆท่านผู้ชมสร้างร้านอาหารที่ชื่อว่าสำรับพราหมณ์
โอ้โหชื่อ
เขาอย่างนี้เลยคือเขาไม่หลอกตัวเองแล้วไม่หลอกใครว่าฉันเป็นอย่างนี้ฉันชอบแบบนี้ฉันทำอย่างนี้ชื่อ
ชอบเชื่อและศรัทธาในเรื่องนี้
ใช่ทำร้านชื่อสำรับพราหมณ์และเมนูที่มาออกอากาศในวันนี้ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนที่นี่ที่แรกที่เรานำเสนอและที่ได้เห็นกันตรงนี้คือข้าวสำรับพราหมณ์
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชยศธนาธรรมพิสุทธิ์จากร้านสำรับพราหมณ์ครับ
พี่หนุ่ยครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาพูดไปได้ถูกไหมหนุ่ย ถูกถูกต้องเลยนะจริงๆเมื่อก่อนนะเราขายอะไรทำอะไรกัน
ครับ ครับ เมื่อก่อนเราทำอ่างานเกี่ยวกับวัตถุมงคลเฉยๆ
วัตถุมงคล วัตถุมงคล
ครับ
ใช่ไหมฮะเรารับทำเป็นคนรับทำรับอะไรอย่างเงี้ยพอนี้เกิดโควิดขึ้นเป็นไงอ่ะ
รับทำครับ ใช่ ใช่ครับ ก็เงียบครับ
เงียบเลยตอนนั้นช่วงนั้นสนิท
ก็ทำกับข้าวกินกันอย่างเดียวเลย
<laughs> ช่วงนี้เออทำกับข้าวกินกันอย่างเดียว
ไม่ได้ทำอะไรเลย ครับ
แล้วมันก็เกิดจุดประกายว่าพวกเราก็ทำกับข้าวดีอร่อยแต่คำว่าดีอร่อยที่ว่านี่มันของเราเองถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
เราต้องจับจุดมา
อ๋อเป็นรถเรา
ใช่ใช่ครับ
พัฒนาไม่ได้ไม่ได้คือจะมาแค่อร่อยไม่ได้
ครับ
พอเขาเริ่มคิดเขาก็เลยแบบคนนั้นคิดไอ้นั่นคนนี้คิดไอ้นี่เกิดร้านชื่อสำรับพราหมณ์ขึ้น
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นผู้ชมมันน่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกอยู่ที่จังหวัด
ๆ สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามเขามีที่อยู่แปลงหนึ่งความจริงหลายแปลงแต่ที่แปลงนี้มันสวยๆแล้วมันน่ารักมันน่าทำร้าน
ฮะ
ครับ
ที่แปลงนี้ประมาณ
สองไร่ครับ
สองไร่
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไม่เชื่อเขาปลูกสร้างใหม่ทั้งหมดบนนั้น
ใช่ครับ ใช่
แล้วเขียนแบบเองเขียนความรู้สึกเองว่าอยากให้ร้านอาหารเป็นยังไง
ครับ
แล้วเดี๋ยวท่านจะได้เห็นออกมาพอใจไหม
พอใจครับ
พอใจมากอาเห็นอายังพอใจเลยลูกแล้วที่ร้านสำหรับประอยู่ตรงไหน
ครับ อ่า อยู่ซอยวัดสวนแก้วอุทยานครับ ตรงเข้าไปแล้วก็ประมาณสัก ห้าร้อย กิโลเมตร ห้าร้อย ห้าร้อย เมตร
ห้าร้อยกิโลเมตรไม่ไปนะลูกมันไกล
ห้าร้อยเมตร ห้าร้อย
ไกลไป
ไป
เมตร
ไกลไปไกลไป
เดียวเขาผิดนิดเดียวเขาผิดนิด
อ๋อเหรอ
ห้าร้อย
เดียว
นิดเดียว
เมตรครับ แล้วก็ร้านจะอยู่ทางด้านขวามือครับผมเป็นร้านในบ้านครับ
ครับ เป็นร้านในบ้าน
ครับ
เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวปักหมุดดูก็ได้แต่ปักหมุดคำว่าสำรับพราหมณ์นะฮะอยู่จังหวัด
ใช่ครับ สมุทรสงครามครับ
แต่ที่อื่นก็ไม่น่าจะมีฮะสำรับพราหมณ์สมุทรสงคราม
โอ้โห
ครับ
แล้วท่านจะได้พบ
ไม่น่าจะมีใครมีแน่ๆเพราะชื่อเฉพาะมาก
เฉพาะเฉพาะเจาะจงไม่เคยเห็นเลยร้านขายอะไรครับ
เฉพาะเลย
อ่าร้านเราขายอาหารไทยโบราณครับเสียส่วนมาก
เหรอครับ
ใช่ครับ
แต่นี้ร้านเนี่ยพูดตรงๆก็คือสายมูเตลูเนี่ยนะสายมู
ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่โดยธรรมดาท่านจะมูไม่มูท่านไปกินได้อาหารมันไม่
ครับ ส่วนหนึ่ง ได้ทุกท่านครับ
อาหารไม่มี
ไม่ไม่เกี่ยวกับพราหมณ์ครับ
ไม่เกี่ยวกับพระไม่เกี่ยวกับอะไร
ไม่เกี่ยวกับมูเลย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเป็นอาหาร
ใช่ใช่แต่
ใช่
ไทย
นี้แต่นี้ในร้านอาหารที่จะเข้าไปจริงๆแล้วอย่างพวกผีสางอะไรพวกนี้เข้าไปได้ไหมครับ
ครับ อ่า
อ่ะฮะอะไรนะ
เออคนนั้น
คือ
ทำไม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อ
ผีสางทำไมต้องหันมาทางหนูแล้วครับผมไม่ใช่ครับผม
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ผีสาง
คนนั้นไม่ใช่ครับผม
หนูเป็นไม่ได้ผีสางหนูผีพุ่งใต้ครับนะ
เพราะฉะนั้นท่านลองดูวันนี้เขาเลยมาสอนเมนูนี้ฮะ
ครับ
ที่ชื่อว่าข้าวสำรับ พราหมณ์
ครับ
ดูร้านก่อนที่ผมพูดผมอยากดูนะฮะดูต้นไม้ดูร้านดิ
อย่างนี้เลยเหรอ
นี่ท่านผู้ชมหนึ่งปีแล้วที่คิดกันน่ะแล้วทำร้านให้ออกมาว่ามันเหมือนฝันของพวกเรากี่คนอ่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
อ่าตอนนี้ประมาณสิบชีวิตครับ
สิบชีวิตท่านผู้ชมดูดิแล้วสร้างร้านแบบนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
และนี่คือเครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
พริกจินดาแดงครับเอามาโขลกครับให้ละเอียด
ครับ
ครับจากนั้นก็ใส่หอมแดงไทยนะครับโขลกให้ละเอียดเช่นกันครับเพื่อจะทำน้ำพริก ครับผมเราจะไม่ใช้กระเทียมนะฮะแล้วก็ใช้กะปิของโคนครับของสมุทรสงคราม
ครับ เคย
เป็นกะปิเคย
ซึ่งถือเป็นเคยใหม่
ใช่เคยใหม่ฮะแล้วก็โขลกแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวของสมุทรสงครามเช่นกันครับเพราะเราอยู่ตรงนั้นเราก็ใช้วัตถุดิบตรงนั้น
ใช่ อืม
แล้วก็จะใช้ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลาครับจะได้ไม่เหม็นคาว
อืม
ครับผมแล้วก็โขลกให้เท่ากัน ฮะ แล้วก็เตรียมตั้งน้ำมันนะครับบนเตาร้อนๆแล้วก็ค่อยๆผัด ครับ ผัดให้มันส่งกลิ่นหอมให้น้ำมันหอมระเหยของหอมแดงมันออกมา
มันออกมาครับผม
ใช่ครับ
นี่ครับ
ฮะได้รูปนี้แล้วก็เราก็จะใส่น้ำมะนาวเพิ่มความหอมแล้วก็ดึงรสชาติครับ
ครับ
ครับรสชาติก็จะออกกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆครับ
ครับ ตักมันใส่ลงไปใน
ข้าวสวยครับข้าวหอมมะลิแล้วก็คลุกด้วยปลาทูทอดแล้วนะฮะแล้วก็แกะเป็นชิ้นๆแล้วก็คลุกข้าว
แล้วตามด้วย ครับ ครับกี่ตัว
อ่าหนึ่งหนึ่ง portion ต่อหนึ่งตัวครับ
อ๋อแล้วก็ตามนี่นี่
ครับ ยัด
ยัดลงไปในนี่ในกรวยซึ่ง
ใช่ครับ เป็นใบตองครับ
ใบตอง
แล้วก็เป็นแกนด้วยอ่าตะไคร้
ตะไคร้ท่านผู้ชมผมไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้นี่นี่ท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับแกะออกมาเป็นทรงนี้ครับ
นี่ครับ
แล้วก็จะแต่งด้วยใบชะพลูทอดครับอืม
แต่งด้วย ครับ
อ่าแล้วก็มีเส้นหมี่ทอด
ครับ
นะครับ แล้วก็ใส่หมูฝอยหรือหมูหวานครับ
อือฮึ
จากนั้นก็แต่งด้วยไข่เค็มครับอันนี้ทานด้วยกันทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็บนยอดก็เป็นไข่ต้มยางมะตูม
แหมให้สมเป็นสำรับพราหมณ์หน่อยนะฮะนี่
อ่าจะเหมือนใบสีปักชามครับอ่าจะเหมือนใบสีปักชาม
เออได้ความรู้สึกนี้เลยนะฮะเสร็จสิ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับข้าวสำรับพราหมณ์ครับ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชม
ทรงเหมือนใบสีเลย
ใช่เหมือนไม่เล่าท่านผู้ชมดูสิฮะแล้วดูสิเขาเอากะปิเนี่ยคือเขาเน้นมันต้องเป็นเคยใหม่
ครับ
มันต้องพูดง่ายๆเป็นกะปิหนุ่มนะฮะ
ครับ
รสมันจะไม่จัดจ้านมากนะแต่เขาเอามาทำในวิธีที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเขาต้องการให้น้ำมันจากหอมแดงเนี่ยในตอนที่เขาผัดให้มันกลิ่นมันออกมามันจนหอมใสว่าง่ายๆแล้วก็กินกับปลาทู
ครับ เราต้องทานด้วยกันหมด ครับ ครับ ครับ
นะครับปลาทูทอดนะครับคลุกอย่างที่พูดแล้วก็เครื่องทั้งหมดอย่างที่เห็นนี่อันนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ทานด้วยกันหมดเลย
พอชั่นนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบบาท ถูกมากนะครับท่านผู้ชมสำหรับตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วในการทานในการกินอย่างเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง
ครับ ครับ
และที่ร้านก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายหลายหลากอยู่ตรงนี้คุณอ้อครับเป็นยังไงครับ
ใช่ ครับ
อร่อย แยกก้อนก่อน
อืม
อย่างตัวข้าวกับน้ำพริกอะครับตัวน้ำพริกเขาทำให้มันมีความเปรี้ยวจากมะนาวขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นผัดเครื่องทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยมามีปลาทูเข้ามาเพื่อเพิ่มรสชาติกับกลิ่นของปลาทูเข้ามามันก็จะหอมๆขึ้นมา ทีนี้ตัวพี่หนุ่ยก็บอกว่าลองกินกับเครื่องเคียงพอกินกับเครื่องเคียงปุ๊บรสชาติมันก็จะเปลี่ยน step อีกไข่เค็มมันจะออกมันนะไม่ได้ออกเค็มเพราะฉะนั้นมันเลยแบบเฮ้ยสนุกมื้อนี้สนุกมากแล้วพอเป็นไข่ต้มมันก็จะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
drop ลงมาเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ความเป็นยางมะตูมไข่ต้มมันทำให้จานนี้ อร่อยมากมีความเปรี้ยวหอมมันอยู่ในตัวครบเลยครับ
ครับ
ครับผม
ผมชอบ
ครับ
คุณโคครับ
รสชาติดีครับอย่างที่พี่อ้อบอกครับว่า
อืม อืม
ข้าวเนี่ยตัวข้าวจะมีรสชาติเปรี้ยวนำนิดๆก็คือเปรี้ยวจาก
อืมอืม
น้ำมะนาวแต่ว่า ถ้าคนกินข้าวอย่างเดียวนะจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวไปหรือเปล่า
มันเปรี้ยวนะ
อืมอืม
อ่าแต่พอพอกินข้าวกับไข่เค็ม
ใช่
แล้วก็จะมีหมูหวานนะครับ กลมกล่อมบอกเลยว่าทุกอย่างมันสอดผสานกันได้อย่างลงตัว
อ๋อ หมายความว่า มันจะพอดีรสชาติถ้ากินร่วมกันถูกไหมครับ
ใช่ที่ร่วมกัน
ใช่
อย่าไปอย่าไปกินอย่างเดียว
คือตัวเราไม่เคยเจอการผัดข้าวที่เป็นรสแบบนี้ครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเจ๋งตัวข้าวจะมีความเหนียวของมันนะ
เป็นข้าวหอมมะลิครับ
หมอผัดกับข้าวหอมมะลิมันก็เลยมีความเหนียว
ใช่ ครับ
มันเลยเป็นทรงได้คือมันจะออกหนึบหนึบหน่อยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็
ใช่ครับ
ผมไม่เคยกินรสเนี้ยเอาว่าลองดูนี่คือสำรับพราหมณ์เลยครับอร่อยสำหรับผมนะอร่อยอร่อยอร่อยแปลก
ครับ
แปลกมาก
รสชาติแบบ ข้าวอ่า เหมือนข้าวผัดน้ำพริกแล้วใส่ปลาทูแต่ว่า มันมีความเปรี้ยวของมะนาวอ่ะ
ครับ
อืม
เปรี้ยวนำ
อืม อุ้ยไข่ปู
เฮ้ยอย่าไปกินพี่อ๊อนี่ผักนี่
อือหือ
แนะนำอร่อยมาก
อะไรอ่ะ
กินเปล่าๆเคี้ยวได้เลยครับ
ลองดู
ครับ
อะไรอ่ะ
ภูคาวครับ
เออโอ้ย โอ้ไปต่อไม่ได้เลยอ่ะ
ภูข่าว ภูข่าวสามคนนี้นะทั้งสามเลยนะไม่มีใครไปต่อได้
โอ
ภูข่าวหรือว่าข่าวตองก็แล้วแต่จะเรียก
้ย
อ่า
เนี่ยนะ
โอ้โห
ไม่มีใครไปต่อได้ท่านผู้ชมรู้จักปลาช่อนใช่ไหม
อ่า
เหมือนกินปลาช่อนสดๆนะครับ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอ่าอันนี้อันนี้ตามความ
คุณกินได้ไหมคุณเนี่ยกินได้ป่ะ
ทานได้ครับ
รู้สึกนะตามความรู้สึกหนู
ทานได้เหรอ
ครับ
กราบขอโทษคนที่กินแล้วก็คนที่ชอบอันนี้ตาม
นี่นี่นี่เขากินได้เลยเขาบอกเขากินได้สบาย
จริงเหรอพี่
ทานได้ครับ
จริงอะดิ
คุณผู้ชมไอ้ข้าวตองหรือไอ้ภูคาวเนี่ย
ภูข่าวภูข่าว
คุณผู้ชมนึกง่ายๆคุณผู้ชมเอาปลาช่อนสดๆมานะ
นั่นไงบอกแล้วไง
แล้วเอามือลูดเมือกมานะ แล้วหยอดเข้าปาก
โอ้โห
เหมือนกัน
อันนี้ยิ่งพูดยิ่งน่าเกลียดหน่อยแต่เหมือนกันเลยเหมือน
เหมือนกัน
พี่ผมถามพี่หนุ่ยผมถามเพิ่มหน่อยว่า
กันเลยจริงๆ ต่อไหมครับจะต่ออะไรกันครับผม
อ่ะ
อันเมนูนี้มันคืออะไร
จานนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อันนี้เป็นปานิปุริลาบครับ
ลาบ ปานิปุรีลาบ
ปานิปุริปกติเป็นอาหารอินเดีย
มันเป็นอาหารอินเดียใช่เพราะเขาจำไอ้ตัวแป้งนี้ได้อ๋อแล้วพี่ใช้ลาบอยู่ข้างใน
ใช่ฮะแต่เราใส่ลาบ ฮะเราใส่ลาบลงไปใช่ครับ
เกรงใจจังเลยมันเป็นยังไง
อืม
ต้องลองชิมนะฮะต้องลองชิม <laughs> ต้องลองชิม
คุณไตรภพอ้าวเขาบอกลองชิมโอ้โห ปานิปุริ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ขอลอง
ไอ้มันใส่กับอะไรใส่กับอะไร
อันนี้ปลาอะไรฮะ
ลาบ
อ่าอันนี้เป็นเนื้อ
ไม่ใช่ปลานะ
เนื้อหมูครับ
หมูโอเคครับ
ใช่ครับ
เราต้องใส่นี่ครับนี่นี่ครับ
ใช่ตักใส่ลงไปเลยครับ
ท่านผู้ชมดูดิฮะ
คืออันนี้เป็นสำรับพราหมณ์นะคุณผู้ชม
ครับ
search ตามนี้เลยแล้วก็ลองดูครับผมว่ามันมีหลายๆเมนูที่แบบ
ใช่ใช่
เฮ้ยรสชาติใหม่ๆนะสำหรับเรานะเรามีความรู้สึกว่าอันนี้คือเรื่องใหม่สำหรับ
ใช่ ใช่
อืมอ่ะ
เรามาก
นั่นไงคือผมได้หมดเลยยกเว้นไอ้เนี่ย
ลา
สนุก
เพราะว่ามันเป็นปลาทูเป็นปลาทูเท่านั้นแต่ว่าผ
<laughs> ปลาทูปลาทู
โอ้โห
มอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมไปร้านนี้จริงๆนะมันเป็นความสุขที่จะได้ไปร้านที่เขาตั้งใจทำงานขนาดนี้ร้านนี้ชื่อว่าสำรับพราหมณ์นะฮะเดี๋ยวก็ปักหมุดดูยังไงก็เจอ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณชยศ
ครับ
และขอขอบคุณ ร้านสำรับพราหมณ์นี่ฮะมีมีมีพรรคพวกมาด้วยนะฮะหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเลยนะนี่ก็เป็นหนึ่งในพรรคพวกหุ้นส่วนกันนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับใช่ครับ
สวัสดีครับ
ในตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันมีกี่คนหุ้นส่วน
อ่าจริงๆ
ประมาณ
เป็นเป็นบอสใหญ่มีคนเดียวครับแต่ทุกคนก็คือช่วยแรงช่วย
อ๋อ อ๋อบอสใหญ่คนเดียว
ก็คือมีทำกับข้าวใครทำกับข้าวใครใครทำกับข้าวทำใครใครเสิร์ฟเสิร์ฟใครใครก็คือทุกคนช่วยกันหมดอะครับ
อ๋อเหรอ โอเคครับ
ครับ
แล้วขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาท่านผู้ชมก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าเกิดไปสงขลาถ้าไม่ไปร้านนี้ถือว่า
ถือว่าผิดคุณไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ
เป็นความอร่อยที่ชัดเจนมาก
ใส่อย่างเดียวอร่อยมาก
อ่ะหนูจะไม่อยู่ละหนูจะไปพี่อ๊อ
ๆนะครับ ทำอ๋อคุณ จะออกแล้วใช่ไหมครับโอ้สาธุขายสูตรกันเถอะครับช่วยขายหน่อยนะครับช่วยขายหน่อยเถอะขนมปัง
จะ ไม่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 
ลูกกระวานครับ อืม
อันนี้ครั้งแรกมากกินขนมปังกับกระวาน
อร่อยมาก
หอมเนยหอมกระวานหนุบนุ่มหนึบ
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม